สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่porhunt Channel ครับ วันนี้ครับผมจะพาไปล่า mini boss นะครับ และตัวที่ผมจะล่าวันนี้คือโลลินะครับ ผมจะล่าแบบมือโปรนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าโลลิเนี่ยจะล่ายังไงนะครับ ถึงล่าง่ายมากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูรายละเอียดของ monster กันก่อนนะครับโลลิเนี่ยนะครับ มันเป็น monster ธาตุความมืดนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เผ่า demon แล้วก็เป็น monster ประเภท mini boss นะครับ ก็คือจะโจมตีทีเดียวไม่ตายนะครับ ตีแรงแค่ไหนก็ไม่ตาย ต้องตีมันหลายๆฮิตนะครับ ส่วนของที่ drop นะครับ ที่เราสนใจจะมาล่าก็คือ จะมี Natto นะครับผ้าคลุมครับ แล้วก็มีอีลูนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยสามารถเอาไปแยกชิ้นส่วนได้นะครับ สลายอุปกรณ์ครับ เอาแร่นะครับ ส่วน map ที่มันเกิดนะครับ มันจะเกิดเมืองนิฟเฮมนะครับ map Skeleton นะครับ ก็ลอง warp หาดูนะครับ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการล่านะครับ ผมจะลองสั่งยิงแบบ auto ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มยิงไม่โดนนะครับ จะยิงโดนแค่ทีแรกๆครับ ทีต่อไปยิง miss ตลอดเลย มันยิง miss เพราะว่ามันจะเปิดเกราะนะครับ จะสลับกันระหว่างเกราะกายภาพกับเกราะกันเวทนะครับ ถ้าเรายิงแล้วมันไม่โดนเรา miss เนี่ย แต่ถ้ายิงเวทอาจจะยิงเข้านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรายิงเข้านะครับ ยิงโดนเนี่ยครับ จะยิงเวทไม่เข้าครับ จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ถ้าเรามากับวิสานะครับ ก็จะยิงได้ครับ ผลัดกันยิงเข้า ยิงไม่เข้า แต่เรามีวิธีการแก้นะครับ ก็คือการยิง skill Heavy Arrow นะครับ ก็คือ skill นี้จะสามารถเจาะเกราะของโลลิได้นะครับ จะทำให้ยิงไม่มี miss นะครับ ลองดูนะครับ ผมเริ่มจะยิงเข้าทุกดอกแล้ว แต่ข้อควรระวังคือต้องกด skill ตลอดนะครับ ห้ามหลุด ถ้าหลุดเนี่ยมันจะกลับมากลางเกราะอีกครั้งครับ จะทำให้เราตี miss นะครับ ลองดูนะครับ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ โลลิร่วง ทีนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ ก็คือโลลิเนี่ยเราสามารถยิงแบบเนี้ยได้ทั้งที่เป็น mini boss ใน map นะครับที่เรามาล่า หรือจะยิงที่ดันการ์ดก็ได้ครับ ดันการ์ด Nightmare จะมีโลลิอยู่ก็คือเป็นปัญหามากๆเลยคือฆ่ายากครับ ทีนี้เราก็เอา skill เนี่ยครับ Heavy Arrow เนี่ยไปยิงมันนะครับ เราก็จะทำให้โลลิเนี่ยโดนยิงเข้าทุกดอก จะสามารถจบโลลิได้ภายใน1 wave นะครับ เดี๋ยวผมจะลองล่าให้ดูอีกสักตัวนะครับ ก่อนจะไปล่านะครับ เรามาดูของสวมใส่กับ skill ที่ใช้กันก่อนนะครับ ของสวมใส่นะครับ จะเป็นเซตฟาร์มนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ เพราะ mini boss มันไม่ได้เน้น damage อยู่แล้วนะครับ มันตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายเองนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ skill นะครับ เรามาดูกัน skill นะครับ หลักเลยก็คือ Heavy Arrow นะครับ skill นี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ใช้ยิงบอสได้ตลอดเลยนะครับ ควรจะเต็ม 10 เลยนะครับ ส่วนคำอธิบาย skill เนี่ยมันไม่ได้บอกนะครับว่าจะยิงแล้วทำให้เกราะอะไรมันหายไป มันแค่บอกว่ายิงแล้วเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น 30% นะครับ แต่มันสามารถเจาะเกราะของ monster ที่เป็นบอสแบบพิเศษได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองล่ากันต่อนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะเปิดด้วย skill Heavy Arrow ตั้งแต่ดอกแรกเลยนะครับ มาลองดูครับ เปิดไปเลยครับแบบนี้ครับ จะเห็นได้ว่าครับยิงไม่มี miss นะครับ เข้าทุกดอกครับ แป๊บเดียวก็หล่นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องกดเรื่อยๆนะครับ ห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดจะกลับไปยิง miss เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีระยะเวลาของ skill ที่ทำงานอยู่บนตัวนะครับ แล้วก็ถ้า skill หมดเนี่ยมันจะเปิดเกราะโดยอัตโนมัติเลยโลลิในดันการ์ดก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนในดันการ์ดเนี่ยต้องระวังนะครับ ตอนโลลิออกมาเนี่ยต้องมายืนซ้อนกันแล้วก็ตั้งห้องแชทนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คนที่โดนลำแสงของโลลิเนี่ยกระเด็นไปติด stun นะครับ เราจะเกิดการตายหมู่นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ผมได้ของด้วยครับ ได้ผ้าคลุม Natto อันนี้ราคาอันละ 1M เลยนะครับ ถือว่าราคาดีมากเลย แล้วก็ drop ง่ายด้วยเพราะว่ามันเป็นของสีฟ้านะครับ เห็นไหมครับว่าล่าง่ายมากเลย เพื่อนๆก็ลองมาล่ากันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ